สวัสดีครับ สวัสดีครับ มื้อนี้พบกันอีกแล้วกับ EP กินอีกแล้วครับผม <laughs> บ่มีหยังหลายครับ มื้อนี้ ได้ไก่มาตัวหนึ่งครับผม ไก่ย่าง ยี่ห้อหนึ่ง บ่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้เด้อครับผม <laughs> แต่ว่าคิดอยากซื่อๆ ก็เลยสิมาแกะกิน ครับผม นี่ครับ กับน้ำผลไม้ปั่น แซ่บครับ ตอนนี้เราอยู่บ้านครับผม แล้วเราสิมากิน ผมมาลองชิมไก่กันเบิ่งครับ ว่ารสชาติมันสิคือเก่าตั้งแต่สมัยเราเคยกินบ่นะครับผม มันสิเปลี่ยนไปบ่ เริ่มจากปีกก็ได้ครับ ปีก รสชาติก็เข้มๆ หน่อยหนึ่ง เดี๋ยวสิลองกินกับน้ำจิ้มเบิ่งนะครับ ว่ารสชาติเป็นจั่งใด บ่แม่นตัวนี้ แกะผิดถุงครับ <laughs> น้ำจิ้ม นี่ครับ โอ้ย เสร็จแล้ว แซ่บ แซ่บครับ รสชาติ โอเคนะครับ ได้อยู่ กินกับน้ำจิ้มมันก็แซ่บอยู่ครับ แต่ว่าคันกินกับไก่ซื่อมันก็สิเค็มแหน่หน่อย กินกับน้ำจิ้ม กินแต่ไก่มันก็ โอ้ ตัวเดียวกินเบิดเนี่ย นี่เจ้าของเติบอยู่ <laughs> ซุปเปอร์เบอร์ครับ ครับ แต่ว่าไก่มันอยากแห้งแหน่จักหน่อยครับ มันบ่คือไก่ย่างนำร้านตำบักหุ่งนะ มันเป็นไก่ ไก่ย่างแบบใส่ตู้ย่างแบบคือจั่งตู้อบนะครับ ตัวนี้ มันก็เลยแห้งๆ บ่คือไก่ย่างในเตา คือไก่ย่างร้านตำบักหุ่ง แบบนั้นเนื้อมันสิชุ่มกว่าครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังครับ มากินไก่ให้เบิ่งซื่อๆ <laughs> ครับผม สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้แหละครับผม เดี๋ยวพ้อกันใหม่ใน EP หน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ